สวัสดีครับ กัลยาณมิตรผู้มีใจใฝ่ธรรมทุกท่าน เคยสังเกตไหมครับว่า ในบางครั้งเพียงแค่ความคิดเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยความโกรธ ความเกลียด หรือความอิจฉา มันสามารถทำให้ทั้งวันของเราหนักอึ้งได้ แต่ในอีกทางหนึ่ง ถ้าใจเรามีความเมตตา มีความปรารถนาดีต่อผู้อื่น แค่คิดก็เหมือนมีแสงสว่างอบอุ่นส่องขึ้นมาในหัวใจทันที การแผ่เมตตาในพระพุทธศาสนา ไม่ใช่เพียงการกล่าวคำอธิษฐานให้ผู้อื่นมีความสุขเท่านั้น แต่แท้จริงแล้ว คือการฝึกจิตให้ขยายความรัก ความกรุณาออกไป ไม่มีขอบเขต ไม่จำกัดว่าใครเป็นมิตรหรือศัตรู ใครใกล้หรือไกล แต่เป็นการส่งความปรารถนาดีออกไปอย่างเสมอภาค ดั่งแสงตะวันส่องไปทั่วทุกสารทิศ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ผู้มีจิตแผ่เมตตายอมได้ประโยชน์มากมาย ทั้งความสงบสุขทางใจ ความผ่องใสทางกาย ความเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดา แม้ยามหลับก็นอนเป็นสุข แม้ยามตื่นก็เบิกบานใจ และยิ่งไปกว่านั้น เมตตายังเป็นรากฐานของบุญบารมี ที่พาให้เราก้าวไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ ลองนึกดูสิครับ ถ้าโลกนี้เต็มไปด้วยผู้คนที่มีใจเมตตาต่อกัน ความเกลียดชัง ความขัดแย้ง และความรุนแรงต่างๆ ก็คงจะลดลงไปมาก เราจะอยู่ร่วมกันอย่างสงบเย็น และชีวิตของแต่ละคนก็จะมีความสุขอย่างแท้จริง วันนี้เราจะมาร่วมกันเปิดหัวใจให้กว้างขึ้น มาทำความเข้าใจว่า การแผ่เมตตาสามารถเปลี่ยนทั้งโลกภายในใจเรา และยังส่งผลถึงโลกภายนอกได้อย่างไรบ้าง ขอเชิญทุกท่านนั่งลงอย่างสงบ หายใจเข้าลึกๆ ผ่อนคลายความกังวล แล้วเปิดใจรับฟังเรื่องราวอันลึกซึ้งของพลังแห่งเมตตาไปพร้อมกันครับ บทแผ่เมตตาให้ตนเองและผู้อื่น เริ่มต้นตั้งจิตขอให้ทุกท่าน นั่งในอิริยาบถที่สบาย หลับตาลงเบาๆ หายใจเข้าลึกๆอย่างสงบ และผ่อนออกอย่างผ่อนคลาย วางความกังวล วางความเหน็ดเหนื่อยทั้งหลายไว้ก่อน แล้วตั้งจิตให้มั่นว่า เราจะเจริญเมตตาให้แก่ตนเองและผู้อื่น ด้วยใจที่บริสุทธิ์ แผ่เมตตาให้ตนเอง เริ่มต้นขอให้ใจของเรานี้ เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ความเมตตา ความปรารถนาดีต่อตนเอง ขอให้ข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจ ขอให้ข้าพเจ้ามีสุขภาพแข็งแรง จิตใจเบิกบาน มีสติ มีปัญญา รู้จักทางแห่งความถูกต้อง ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากความโกรธ ความเกลียด ความกลัวทั้งหลาย ขอให้จิตใจของข้าพเจ้าสงบเย็นและเปี่ยมด้วยความสุขอันแท้จริง แผ่เมตตาไปยังคนที่เรารัก ประมาณสองนาที ต่อไปขอแผ่เมตตาไปยังบิดา มารดา ญาติพี่น้อง มิตรสหาย และคนที่เรารัก ขอให้เขาทั้งหลายจงมีความสุข ขอให้เขาพ้นจากทุกข์ทั้งปวง ขอให้เขามีสุขภาพแข็งแรง จิตใจสงบ ขอให้เขามีชีวิตที่ราบรื่น ปราศจากอุปสรรค ขอให้เขามีความเจริญในธรรม มีความผาสุกทั้งกายและใจ แผ่เมตตาไปยังผู้เป็นกลาง จากนั้นขอแผ่เมตตาไปยังผู้คนทั้งหลายที่เราพบเจอ ไม่ว่าจะรู้จักหรือไม่รู้จัก ผู้คนที่อยู่รอบตัวเราในบ้าน ในที่ทำงาน ในชุมชน รวมถึงสัตว์เล็กสัตว์น้อยทั้งหลาย ขอให้เขาทั้งหลายจงมีความสุข พ้นทุกข์ มีจิตใจที่สงบและเบิกบาน แผ่เมตตาไปยังผู้ไม่เป็นที่รัก ต่อไปเราจะขยายเมตตาไปถึงผู้ที่เคยล่วงเกินเรา ผู้ที่เราไม่ชอบใจ หรือผู้ที่อาจเคยทำร้ายเรา ขอให้เขาทั้งหลายพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง ขอให้เขามีปัญญาเห็นทางแห่งความดี ขอให้เขามีชีวิตที่สงบเย็น และพบกับความสุขแท้จริงเช่นกัน เพราะเขาก็เป็นเพื่อนร่วมทุกข์ เกิด แก่ เจ็บ ตาย เช่นเดียวกับเรา แผ่เมตตายังสรรพสัตว์ทั้งหลาย สุดท้ายขอแผ่เมตตาออกไปไกลแสนไกล สู่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งที่มีชีวิตอยู่บนบก ในน้ำ บนฟ้า ที่เห็นและไม่เห็น ที่อยู่ใกล้และอยู่ไกล ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงมีความสุข จงพ้นจากทุกข์ทั้งปวง จงเป็นสุขกาย สุขใจ ปลอดภัยจากภยันตรายทั้งสิ้น ปิดท้าย ขอผลแห่งการเจริญเมตตานี้ จงเกื้อหนุนให้จิตใจของเราสงบ เย็น เป็นสุข ให้เราเป็นผู้มีเมตตา มีกรุณา และอยู่ร่วมกับผู้อื่น ด้วยความรัก ความปรารถนาดี ตลอดไป การแผ่เมตตา ถือเป็นการฝึกจิตภาวนาอย่างหนึ่งในพระพุทธศาสนา ที่ไม่เพียงเป็นบุญกุศล แต่ยังส่งผลดีทั้งทางกายและใจ รวมถึงความสัมพันธ์กับผู้อื่นอย่างลึกซึ้ง ประโยชน์สำคัญของการแผ่เมตตาได้แก่ หนึ่ง ประโยชน์ทางใจ ทำให้ใจสงบ ลดความโกรธ ความเกลียด ความอาฆาตพยาบาท สร้างความสุขใจ ผู้แผ่เมตตาจะเกิดความเบาสบาย อิ่มเอิบใจ เพิ่มสมาธิ เพราะจิตใจที่ตั้งมั่นอยู่ในเมตตา ไม่ฟุ้งซ่าน ขัดเกลานิสัย ทำให้เป็นคนอ่อนโยน มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น สอง ประโยชน์ต่อสุขภาพกาย จิตใจที่สงบเย็น ส่งผลต่อระบบประสาทและร่างกาย ลดความเครียด หลับง่าย หลับสนิท ไม่มีฝันร้าย ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในเมตตานุสติ สุขภาพโดยรวมดีขึ้น เพราะใจที่ผ่องใสส่งผลต่อกาย สาม ประโยชน์ต่อความสัมพันธ์ทางสังคม ทำให้คนรอบข้างรักใคร่ เอ็นดู ไม่เป็นศัตรู สร้างบรรยากาศแห่งความไว้วางใจ และความอบอุ่น ลดการขัดแย้ง เกื้อกูลซึ่งกันและกัน สี่ ประโยชน์ทางธรรมและบุญกุศล เป็นการสั่งสมบารมี เมตตาบารมี เป็นเหตุให้เข้าถึงสมถภาวนา และยังเป็นบาทฐานให้เจริญวิปัสสนา ทำให้เข้าถึงพรหมโลก ถ้าฝึกจนถึงฌานขั้นสูง เป็นหนทางดับทุกข์ เพราะเมตตาเป็นตรงข้ามของโทสะ ห้า ประโยชน์ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้โดยตรง เมตตานุสติ สิบเอ็ด ประการ หลับเป็นสุข ตื่นเป็นสุข ไม่ฝันร้าย เป็นที่รักของมนุษย์ เป็นที่รักของอมนุษย์ เทวดาย่อมรักษา ไฟ ยาพิษ ศาสตราไม่กล้ำกลาย จิตตั้งมั่นเป็นสมาธิได้เร็ว สีหน้าผ่องใส เมื่อตาย ย่อมไม่หลงตาย หากยังไม่บรรลุธรรมขั้นสูง ก็เข้าถึงพรหมโลก สรุปได้ว่า การแผ่เมตตาเป็นการฝึกจิตที่ทำให้ผู้ปฏิบัติ สุขกาย สุขใจ มีความสัมพันธ์ที่ดีในสังคม และเป็นเหตุแห่งบุญกุศลยิ่งใหญ่ ที่ติดตัวไปในทุกภพชาติ